สวัสดีครับพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมพัฒน์จึงการกุลนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเมื่อไม่นานมานี้มีบทความซึ่งถูกเผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์ แล้วก็ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากในสังคมโลกตะวันตกนะครับ บทความนี้มีชื่อว่า Thailand's ประยุทธ์ not just another coup maker หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือพลเอกประยุทธ์ของประเทศไทยไม่ใช่เพียงแค่ผู้ทำการรัฐประหารอีกแค่คนหนึ่งบทความนี้ถูกเขียนโดยดรจอห์น แบล็กสแลนด์เป็นนักวิชาการชาวออสเตรเลียนะครับแล้วก็ถูกถ่ายทอดลงในหนังสือพิมพ์ที่ชื่อว่า New Mandala รวมถึงสื่อออนไลน์ต่างๆซึ่งตอนนี้ก็ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากครับสื่อนี้อยู่ในออสเตรเลียแล้วก็สังคมตะวันตกก็มีการหยิบขึ้นไปพูดคุยกันต่อด้วยใจความสำคัญของบทความนี้นะครับก็คือทางผู้เขียนนั้นบอกว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของไทยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาด้วยกองทัพในครั้งนี้ถือว่าต่างจากหลายๆ ครั้งในอดีตโดยเฉพาะการที่ไม่มีการเสียเลือดเนื้อใดๆเกิดขึ้น แล้วก็ผู้เขียนนั้นเห็นความตั้งใจจริงของทุกฝ่ายที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยกันปฏิรูปประเทศไทยให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง และนั่นก็คือส่วนหนึ่งของใจความที่อยู่ในบทความนี้แล้วก็เป็นการสะท้อนถึงมุมมองของโลกตะวันตกที่มีความเข้าใจต่อสถานการณ์การเมืองในบ้านเราดีขึ้นนะครับแต่ว่าทั้งหมดนั้นแนวทางในการเดินหน้าทำความเข้าใจกับนานาประเทศนับจากนี้ต่อการเมืองในบ้านเราจะมีแนวทางอย่างไรบ้างเราจะไปพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้คุณทรงศักดิ์สายเชื้อท่านอยู่ในรายการกับเราแล้วสวัสดีท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับ
ครับบทความนี้ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากในช่วงนี้นะครับเรียนถามท่านอธิบดีว่า ถ้ามองแบบด้วยสายตาที่เป็นกลางเนื่องจากบทความนี้ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกที่ออสเตรเลีย
ครับ
ชาวออสเตรเลียเองเนี่ยมองสถานการณ์การเมืองไทยในขณะนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็คงแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ผมคิดว่า ในระยะแรกๆเนี่ยอาจจะ ทั้งรัฐบาลแล้วก็ประชาชนชาวออสเตรเลียบางส่วนอาจจะยังมีข้อสงสัยนะครับ หรือไม่เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเมื่อทหารก้าวเข้ามา แต่เมื่อเวลาสี่เดือนผ่านไป ผมคิดว่าการดำเนินการต่างๆ ตามที่บทความนี้ได้พยายามชี้ว่าทำไมท่านพลเอกประยุทธ์จึงไม่ใช่นักปฏิวัติธรรมดานะครับ not not just another coup maker เนี่ยเพราะว่าประเด็นที่สำคัญก็คือท่านได้ประกาศตั้งแต่ต้นที่เข้ามาว่า จะคืนอำนาจให้กับประชาชนจะกลับสู่ประชาธิปไตยและการเลือกตั้งนะครับภายในเวลาที่เหมาะสมก็ประมาณ
ครับ
สิบสอง สิบหก ถึง สิบหก เดือนในในช่วงแรกที่ท่านได้ประกาศเอาไว้ แล้วก็ที่สำคัญบทความก็ชี้ว่าการดำเนินการต่างๆเนี่ยได้เกิดขึ้นตามที่ได้ประกาศไว้รถแบบสามขั้นตอนขณะนี้ก็มีรัฐบาลเฉพาะกาล มีสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีสภาปฏิรูปแห่งชาติเกิดขึ้นแล้วก็กระบวนการให้ได้มาซึ่งสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติรวมทั้งกระบวนการปฏิรูปเนี่ย ก็เป็นกระบวนการที่เรียกว่าเปิดโอกาสให้ ทุกฝ่ายนะครับทุกภาคส่วนอย่างที่คุณพัฒน์ได้พูดเกริ่นนำ
ครับ
ให้มีส่วนร่วมในการดำเนินการปฏิรูปเสนอข้อคิดเห็นนะครับอย่างอย่างเป็นระบบแล้วก็อย่างกว้างขวางที่ชาติตะวันตกเนี่ยพยายามจะบอกว่าขอให้กระบวนการทางการเมืองของไทยภายใต้การนำของคสช.และรัฐบาลเฉพาะกาลมีลักษณะที่เรียกว่า inclusive ก็คือเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมซึ่งบทความก็ได้ชี้ในประเด็นนี้
ครับ
นะครับ อย่างชัดเจนแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ชี้ถึงความแตกต่างถึงการปฏิวัติรัฐประหารในอดีตก็คือว่าการที่ การรัฐประหาร หรือการที่คสช.เนี่ยได้เข้าควบคุมอำนาจการบริหารประเทศในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาก็เพราะว่าบทความได้ชี้ว่ากลไกองค์กรทางการเมืองในขณะนั้นเนี่ยไม่สามารถทำหน้าที่ได้นะครับเหมือนกับเป็นอัมพาตซึ่งต่างจากการปฏิวัติรัฐประหารในอดีตที่ตัวรัฐบาลองค์กรทางการเมืองสภาอะไรต่างๆยังอยู่นะครับแต่ว่าในก่อนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปคือองค์กรทางการเมืองกลไกทางการเมืองสถาบันทางการเมืองเนี่ยไม่สามารถจะทำหน้าที่ได้
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือบทความก็ได้ชี้ว่าการเมืองไทยได้เข้าสู่ทางตันคู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้แสดงท่าทีที่จะ ประนีประนอมให้สามารถมีทางออกได้มันก็จำเป็นที่ทางคสช.ต้องเข้ามานี่ก็เป็นความเห็นของบทความ
ครับ
ซึ่งความเป็นก็เป็นแนวทางที่เราเองนะครับทางกระทรวงการต่างประเทศ ก็สถานเอกอัครราชทูตทั่วโลกก็พยายามชี้แจงในแนวทางนี้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่สามารถจะมีทางเลือกอื่นการเมืองได้เข้าสู่จุดที่ว่าความขัดแย้งนี้จะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็บทความเองก็ชี้ว่า ผลกระทบจากความขัดแย้งทางการเมืองก่อนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเนี่ยก็ทำให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบเศรษฐกิจได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับก็การที่คสช.เข้ามาแล้วก็ดำเนินการในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมามันทำให้เสถียรภาพทางการเมืองทางเศรษฐกิจเริ่มกลับเข้ามา
ครับ
อยู่ในสภาพที่เปิดช่องให้การพัฒนาการปฏิรูปการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยเดินหน้าไปได้นะครับ
ก็คือทำให้ประเทศไทยสามารถที่จะมีทางออกของปัญหาของประเทศ แล้วก็สามารถร่วมกันปฏิรูปประเทศต่อไปได้ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนนั่นเองนะครับ
ครับ ครับใช่ครับ
ฟังจากที่ท่านอธิบดีพูดมาเนี่ยตอนนี้เมื่อบทความลักษณะแบบนี้ใจความแบบนี้เริ่มถูกเขียนถ่ายทอดออกมาจากมุมมองของคนตะวันตกเอง
ครับ
อย่างออสเตรเลีย พอจะเป็น ตัวอย่างที่บอกได้ไหมครับว่าโลกตะวันตกตอนนี้เริ่มมีท่าทีที่เข้าใจกับสถานการณ์การเมืองไทยมากขึ้น
ครับความความจริงก็เป็นกระจกสะท้อนที่สำคัญนะครับ
หรืออย่างไรบ้าง ครับ
คือท่าทีของรัฐบาลตะวันตกหลายประเทศ เริ่มจากออสเตรเลียก่อนก็จะเห็นว่าในในช่วงแรกออสเตรเลียเนี่ยมีแถลงการ ออกมาในลักษณะที่ประณามแล้วก็มีการ ใช้คำว่าเลื่อนนะครับกิจกรรมการฝึกการอบรมทางการทหารสามกิจกรรม
ครับ
ไปแต่หลังจากนั้นไม่ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ท่าทีของออสเตรเลียก็เปลี่ยนแปลงไป มากนะครับขณะนี้ความร่วมมือต่างๆระหว่างไทยกับออสเตรเลียแม้แต่ทางด้านการทหารก็ยังเดินหน้า มีการฝึกร่วมทางการทหารนะครับ การฝึกบางอย่างเช่นระหว่างกองทัพอากาศก็มีประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสนิวซีแลนด์เข้ามาร่วมด้วยก็แสดงให้เห็นว่า
เข้ามาร่วม ครับ
เขาผ่อนคลายนะครับเพราะเขาพร้อมที่จะเดินหน้าความร่วมมือส่วนความร่วมมือทางด้านพลเรือนไทยกับออสเตรเลียนั้นก็เดินไปได้ดีมากในทุกทาง
ครับ
ความร่วมมือทางด้านการศึกษานะครับภายใต้แผนโคลัมโบใหม่หรือ New Colombo Plan ของออสเตรเลียซึ่งออสเตรเลียต้องการความร่วมมือจากประเทศไทยมากแล้วก็ล่าสุด ก็มีการประชุมระดับปลัดกระทรวงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปลัดกระทรวงการต่างประเทศของออสเตรเลียก็เดินทางมาประเทศไทยมาประชุมกับท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศเพื่อจะเดินหน้าความร่วมมือในทุกด้าน
ครับ
แล้วก็ เห็นพ้องในหลักการว่าในปีหน้าเนี่ยจะมีการแลกเปลี่ยนการเยือน ในระดับรัฐมนตรีนะครับ
ระหว่างกัน
ซึ่งเป็นวาระที่รัฐมนตรีต่างประเทศของออสเตรเลียจะเยือน จะต้องเดินทางไปเยือนประเทศไทยแล้วก็เราจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม ระดับรัฐมนตรีต่างประเทศที่เรียกว่า Joint Commission คณะกรรมาธิการร่วมนะครับซึ่งแสดงว่าออสเตรเลียขณะนี้ก็เดินหน้าผ่อนคลายความร่วมมือกับประเทศไทยสหรัฐอเมริกาก็เช่นเดียวกันนะครับท่าน
ครับ ครับ ครับ
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ท่านรองนายกรัฐมนตรีต่างประเทศก็เพิ่งได้จับมือสนทนานะครับสองสามนาทีกับนายจอห์นแครีรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในระหว่างการประชุมสมัชชาทั่วไปสหประชาชาติเมื่อ เดือนที่แล้วนะครับซึ่งก็สะท้อนว่าประเทศ
ครับ
หลักๆนะครับก็ผ่อนคลายแล้วก็เข้าใจ
ฮะ
ทั้งนี้ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากที่เขาเห็น เอ่อเรียกว่า
การกระทำทั้งหมด
การกระทำเจตนารมณ์นะครับว่าได้ประกาศโรดแมปไว้แล้วก็ได้พยายามดำเนินการตามโรดแมปนะครับ
ในหลายเดือนที่ผ่านมา ครับ ฟังจากที่ท่านอธิบดีพูดมาเนี่ยแสดงว่าหลายประเทศในโลกตะวันตกความสัมพันธ์กับประเทศไทยของเราเองเนี่ยตั้งแต่เกิดเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเมื่อเดือนพฤษภาคมจนถึงวันนี้
ครับ
ไม่ได้มีปัญหาระหว่างกันแล้วก็ความเข้าใจต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็คือร่วมมือในการทำสิ่งต่างๆโครงการต่างๆเหมือนเดิม
ครับ
นะครับถ้าอย่างนั้นผมเรียนถามท่านอธิบดีว่าแล้วนับจากจุดนี้ต่อๆไปทางรัฐบาลทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีแนวทางในการสร้างความเข้าใจเพิ่มเติมอย่างไรกับนานาประเทศเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการการเมืองของไทยบ้างครับ
ครับก็มีสองสามประเด็นครับประเด็นแรกเนี่ยผมอยากจะเรียนว่าในการทำความเข้าใจกับต่างประเทศในขณะนี้เนี่ยเราเปลี่ยนจากการที่พยายามจะชี้แจงว่าทำไมถ้าคสช.จึงต้องเข้ามานะครับมันมีความจำเป็นอะไรยังไงบ้างซึ่งภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า defense mode ก็คือการอธิบายนะครับเพื่อที่จะ
ครับ
อธิบายความว่าทำไมจึงเกิดขึ้นขณะนี้เราเปลี่ยน ไปอีกระดับนึงนะครับไปถึงระดับที่ว่าเน้นในเรื่องของความร่วมมือนะครับเรียกว่า
ครับ
cooperation mode ก็คือพยายามจะชี้แจงอย่างที่ผมได้เรียนว่า หลายประเทศประเทศหลักๆนี้เห็นพ้องต้องกันว่าขณะนี้ให้มองไปข้างหน้านะครับ
ฮะ
look forward มองไปข้างหน้าว่าจะร่วมมือกันทั้งทางด้านทหารทั้งด้านพลเรือนเนี่ยในสาขาอะไรได้บ้างที่จะเป็นประโยชน์ร่วมกันทั้งระหว่างเรากับประเทศ พันธมิตรที่สำคัญรวมทั้งเป็นประโยชน์ต่อภูมิภาคและต่อในระดับโลกด้วยนะครับประเด็นที่สองเนี่ยนอกจากการอธิบายแล้วก็มองไปข้างหน้าในเรื่องของความร่วมมือแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะเปิดโอกาสว่าถ้าประเทศต่างๆเนี่ยสนใจที่อยากจะมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการปฏิรูปประเทศไทยนะครับเพราะหลายๆประเทศก็มีประสบการณ์ที่อาจจะแลกเปลี่ยนกันได้เราก็พร้อมที่จะจัดให้มีเช่นจัดการประชุมสัมมนาจัดเวิร์กช็อปนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาแบ่งปันกันมาแลกเปลี่ยน
ครับครับ รวมถึงกรณีที่ท่านพลเอกประยุทธ์เองก็จะมีการเดินทางไปเยือนนานาประเทศรวมถึงเข้าร่วมเวทีประชุมระดับนานาชาติอีกหลายเวทีด้วยแต่ว่าน่าเสียดายเวลาเราค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่นี่คือภาพรวมทั้งหมดที่ทางท่านอธิบดีนั้นได้ฉายภาพให้เห็นว่าในขณะนี้ประเทศไทยเริ่มเป็นที่เข้าใจของนานาชาติเรื่องของสถานการณ์และพัฒนาการทางการเมืองที่ดีขึ้นโดยเฉพาะแนวทางการปฏิรูปประเทศที่ทุกฝ่ายถูกเชื้อเชิญให้เข้ามามีส่วนร่วมนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านอธิบดีกรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้เป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับนั่นคือสัญญาณที่ดีว่าต่างชาติเองเริ่มเข้าใจพัฒนาการหรือว่าสถานการณ์ทั้งหมดของบ้านเรามากขึ้นและหลังจากนี้ความเข้าใจทั้งหมดจะดีขึ้นอีกกี่มากน้อยอยู่ที่ความร่วมมือของพวกเราคนไทยทุกคนที่จะช่วยกันด้วยนะครับหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วช่วงต่อไปขอเชิญพบกับ Now or Never กับร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมัยลาภสำหรับช่วงนี้ผมพัชจิงการกุลและทีมงานสวัสดีครับ